วันนี้จะมาถ่ายให้ดูเกี่ยวกับการใช้S PEN นะฮะของ Samsung galaxy Note 5 นะคะ พอเราถอดมาปุ๊บนี่สีทองนะนี่ Samsung S PEN นะคะ ปึ๊บ หน้าจอแรกที่มันบอกเนี่ยมันจะมี Action Memo มีการเลือกอัจฉริยะเขียนบนหน้าจอ S Note แต่อันนี้คือเราตั้งเองนะ2อัน แต่นี่คือดิฉันตั้งเป็นเครื่องคิดเลขกับบันทึกเสียงนะคะ ตามการใช้งานแต่ละคนนะครับ อันแรกเนี่ย ก็คือคล้ายๆเหมือนแบบ Quick Memo อะ Quick Memo คือหมายถึงว่า เขียนอะไรลงไปก็ได้ สมมติจะเขียนเบอร์โทรศัพท์นะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่นะฮะ 1331 แล้วก็กดเพิ่มเติม กดลิงก์การทำงาน ปุ๊บ มันจะมีโชว์โทรศัพท์ รายชื่อ ข้อความ อีเมล คือเราสามารถนำเบอร์เนี่ย ที่เราเขียนเนี่ย ไปใช้งานได้เลย สมมติกดโทรศัพท์ มันจะเข้าหน้าจอการโทรให้เลยนะคะ ก็สามารถโทรได้เลย นะคะ <coughs> ลบได้นะ ลบก่อน โอเค อันที่ ไม่ได้จะเล่นเกมสักหน่อย ลบแอปก่อน แป๊บนะ โอเค <coughs> อันที่สองนะ การเลือกอัจฉริยะ อันนี้นะคะ อันนี้มันชื่อภาษาไทยนะ ก็คือการแคปนั่นเอง สมมติว่าเราอยากจะก๊อปรูปสักก๊อปหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ เราอยากจะได้รูปสักรูปหนึ่ง สมมติเข้า Instagram <coughs> รูปนี้สวย ขอ แบบอยากได้ นะฮะ มันจะมีให้เลือกระหว่างสี่เหลี่ยม คือทำเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ เป็นรูปบ่วงก็คือ ทอโซ่ วงรี แล้วก็รูปร่างอัตโนมัติ อันนี้เลือกสี่เหลี่ยมแล้วกัน อย่างนี้นะฮะ ง่ายๆ เสร็จปุ๊บ มันก็จะ เราก็ได้รูปมันแหละ เห็นปะ ง่ายใช่ไหมคะ เราสามารถกดเลือกตรงนี้ได้นะ กดเลือกเขียน เพื่อที่จะ เหมือนเป็นการแก้ไขภาพอะนะฮะ หรือว่า ดินสอ มองไม่เห็นแน่เลย ดินสอมันบาง ต้องเป็นอันนี้สีดำ สีขาวแล้วกัน โอเคนะคะ แล้วก็สามารถกดเซฟได้ มีบันทึกเป็นรูปภาพ หรือบันทึกในแกลเลอรี่ก็บันทึกในแกลเลอรี่ไป ทีนี้เราสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ที่เราบันทึกเมื่อกี้ เห็นไหม ก็จะเข้ามาเรียบร้อย นะคะ โอเค ทีนี้ ต่อมา อันที่3 เขียนบนหน้าจอ อันนี้คือสามารถแก้ไขภาพได้เลยนะคะ แล้วก็เซฟได้เลย หรือเราจะแคปเข้าหน้าจอตัวเองก็ได้ เป็นการแคปหน้าจอที่ค่อนข้างโอเคนะ เนี่ยอะ ทำให้ดู แชะ แล้วบางทีเราแบบ เฮ้ยหน้ามันยาวอะ แต่ว่าเราขี้เกียจมานั่งแคปทีละหน้าอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็กดเลือกข้างล่างนี้นะนี่ เลื่อนการจับภาพ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า scroll นะคะ ข้างล่าง กดปุ๊บ มันก็จะเลื่อนให้ ชึบ นะคะ ก็กดจับภาพเพิ่ม ชึบ เหมาะสำหรับการ ถ่ายเพื่อที่จะให้ดูทีเดียวนะคะ 3พอแล้ว ยาว <coughs> เรากดโอเค จับภาพเรียบร้อย นี่คือความยาวทางหน้านะคะ พอเราดูก็ยังคมชัดเหมือนเดิม แม้ซูมได้ด้วย เหมาะไว้ใช้สับส่งงานนะคะ หรือว่าอยากให้ดูอะไรอะไรอย่างเงี้ย เหมาะอยู่ ทีนี้ก็ ลบไป นี่ S Note เนี่ย เห็นเขาบอกว่าฟังก์ชันมาไม่ครบ จะต้องโหลดเพิ่มเติมนะคะ เนี่ย แพ็กส่วนขยายแผนภูมิอย่างง่าย ไอเดียสเก็ต อะไรเงี้ย <coughs> ก็ลองไปดูกันได้นะคะ ว่า คุณเหมือนใช้งานด้านไหน อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ลองเข้าไปดูที่เพิ่มเติมนะ เนี่ย เพิ่มเติมมันก็มีให้เลือกคุณสมบัติเพิ่มเติม หาดาวน์โหลดได้นะคะ เดี๋ยวนะ โอเค เปิดมาให้ดูสักอันหนึ่ง สีดำ เราสามารถวาดอะไรก็ได้ลงไปนะคะ บางคนวาดรูปไง หรืออาจจะแบบสเก็ตภาพนะ นะคะ หรือว่าอย่างนี้ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้นะนี่ เปลี่ยนเป็นสีแดงให้ก็ได้เห็นชัดๆ ปรับได้นะคะ ปรับขนาดได้ นะคะ เราสามารถเลือกปากกาเพื่อมาที่เป็นปากกาโปรดได้เห็นไหม อย่างเช่นอันนี้ เพิ่ม อันนี้ ปึ๊บ เราก็สามารถดูจากข้างล่างได้เลย เนี่ย เห็นไหม กดเลือกได้เลยนะคะ โอเคนะ อันนี้ไม่เอานะ <laughs> เคยวาดอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ไม่รู้เก็บรูปไว้หรือเปล่า แป๊บนึงนะ ไม่ได้เก็บ จำไม่ได้ว่าเก็บไว้หรือเปล่า ตัวอย่างนี่ค่ะ ตัวอย่างที่เคยวาดเล่น โดยใช้แอปเมื่อกี้ในการวาดนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่า นะคะ โอเคนะ get นะคะ ทีนี้มันมีฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมติว่า เรารีบๆอย่างเงี้ย ปิดหน้าจอไปแล้ว รีบๆแบบเฮ้ย ต้องจดเบอร์เดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยค่ะ เราไม่ต้องเปิดหน้าจอนะ กดอย่างนี้ได้เลย ชึบ เราสามารถจดบันทึกได้โดยที่ไม่ต้องเปิดหน้าจอนะคะ อย่างนี้ โอเคนะคะ ต่อ อย่างนี้นะคะ ชึบ 1 3 3 1 แล้วก็บันทึกได้เลยนะฮะ จบ get นะคะ เป็นการที่ใช้งานที่ดีนะคะ หรือว่า สมมุติ เดี๋ยวเข้าไป S Note ก่อน <coughs> นะคะ เลือกแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อันนี้ มันต้องเป็นเดี๋ยวนะ ส่วนใหญ่ทั่วไปเขาก็ตั้งงี้นะคะ สมมติว่าสีแดง ตั้งสีแดงกัน 1 2 3 4 สีดำ 5 6 7 8 นะคะ เห็นปุ่มตรงนี้ไหม เนี่ย นะคะ กด แล้วก็ลาก อย่างนี้ เข้ารูปแบบ สามารถนำไปไว้ด้านหน้า หรือส่งไปด้านหลังก็ได้ เลื่อนได้นะฮะ ไว้ตรงนี้ก็ได้ ตามใจชอบเลย อย่างนี้ หรือจะตัดออกก็ได้ นะคะ โดยการกดอย่างนี้นะคะ กดแล้วก็ลาก คัดลอกก็ได้ คัดลอกเสร็จก็มาไว้นี่ คัดลอกเสร็จก็กดแชร์อย่างนี้ กดวาง เห็นปะ ก็ได้อันใหม่มาแล้ว หรือว่า ลืมโทษนะฮะ ข้อนี้กัน Girl Generation ไม่ใช่ติ สมมติเอาสักรูปหนึ่ง สมมติเล่นๆนะคะ เราอยากได้นางๆเหล่านี้นะคะ ก็ให้กด คือเราอยากได้รูปเหล่านี้ไปแต่งในภาพเมื่อกี้ก็ได้นะ คือเรากดอย่างนี้ กดการเลือกอัจฉริยะ แล้วก็ชื่อ บ่วงคือเราสามารถลากเองได้อย่างนี้นะครับ ชึบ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  ได้รูปมาแล้ว ทีนี้ให้เรากดนะฮะ กดที่คำว่า แชร์ แล้วมันจะมีให้เราเลือก นะคะ S Note ทีเราเลือกอัลบั้มว่าเราจะเข้าอัลบั้มไหน เมื่อกี้ยังไม่ได้เลือกเนาะ ลืมเซฟ ไม่เป็นไร ลืมเซฟ ไม่เป็นไรนะฮะ ก็เห็นไหม ก็จะได้มาอยู่ในอันนี้ของเราแล้ว เรียบร้อย ง่ายใช่ไหมคะ มันใช้สำหรับคนที่แบบว่าเขาต้องใช้ในการทำงานอะ เพราะว่า เดี๋ยวจะให้ดู คือ มันมี Microsoft Word ด้วยนะคะ Microsoft ไม่ใช่ นี่ เนี่ย มีครบเลยเห็นปะ กล้องจับได้ไหมเนี่ย มี Microsoft Word Excel PowerPoint ครบเลยเห็นไหม เราสามารถใช้งานจากตรงนี้ได้ แล้วก็ไปสั่งปริ้นได้นะคะ ครบทุกอย่าง ครบถ้วนกระบวนความ นะคะ แล้วก็เราสามารถ ใช้งาน2จอได้นะคะ สมมุติว่า เปิดนี้ไว้ เปิด YouTube ไว้นะคะ แต่ก็อยากคุยไลน์ไปด้วย ลองดูสักอันหนึ่งก่อน อันนี้ดูได้สูงสุดคือ 1080 นะฮะ เดี๋ยวลองนี้แล้วกัน HD วิดีโอ ลองดูอันนี้นะคะ ตั้งให้เป็น 1080 นะ แต่เครื่องที่ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย คิดว่าคงถ่ายชัดไม่มากอะ เพราะว่าเครื่องมันสูงสุด ไม่เท่าไหร่นะคะ อันทีนี้ เอ้ย อยากคุยไลน์ไปด้วย กดตรงนี้นะ ตรงปุ่มเนี่ย ที่มันเป็นปุ่มเนี่ย ให้กดค้างนะคะ แบบนี้ นะคะ แล้วก็เลือก สมมุติเลือกไลน์ เห็นปะ อย่างนี้ก็ได้ หรือจะอย่างนี้ก็ได้ กดแช่ แล้วก็ลาก แต่อันนี้อาจจะต้องเป็นแนวตั้งนะคะ นะฮะ กดกว้างได้นะคะ นี่เห็นไหม เราเลือกได้นะครับ ว่าจะเอายังไง ลองเฟซดู นี่กดแช่ ปึ๊บ มีให้เลือกนะคะ ลากระวังคอนเทนต์ อย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะไม่รองรับ มันมีการลากดื้อๆกันแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าใส่อันนี้น่าจะได้อยู่S Note อยู่ไหนจ๊ะ สมมุติ อันนี้ไม่น่าได้กัน สมมุติว่าอันนี้ เมื่อกี้เป็นรูปใช่ไหมคะ นะฮะ กด Facebook ลากคอนเทนต์มา มันจะมีให้ลากคอนเทนต์นะคะ กดอย่างนี้ ชึบ มันจะมีให้เลือกอันนี้นะคะ อันแรก แล้วก็ลากคอนเทนต์มาเลย ดื้อๆกันอย่างนี้เลยนะคะ หรืออย่างนี้ โอ้ เข้าผิด นี้ก็ได้อะ ก็จะได้รูปท่านมาเต็มๆเลยนะคะ โอเค พอแค่นี้ก่อน เห็นไหม ไม่ต้องเข้าไปเซฟด้วย <laughs> ก็ได้ภาพมาเลยนะคะ จริงการใช้งานมันมีอีกเยอะอะ แต่ว่าอันนี้พอแค่นี้ก่อน ไม่งั้นพูด 3 วันก็ไม่จบนะฮะ งั้นก็วันนี้พอแค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นะฮะ มีอะไรก็สอบถามได้ ถ้ารู้นะ อันนี้พอดีเพิ่งรู้เหมือนกัน Facebook นะคะ โอเค